ก็ จะมาพูดถึงการใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ ก็วันนี้ที่จะมาพูดก็คือยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมก็คือมีตัวยาอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองชนิด ก็อันแรกเลยคือเอสโตรเจน อันที่สองก็คือโปรเจสติน ก็เนี่ยตัวยาทั้งหมดมันจะมี ยี่สิบแปด เม็ดแบบนี้ ก็ ที่มีฮอร์โมนเนี่ยมันแค่ ยี่สิบเอ็ด เม็ด ส่วนอีกเจ็ดเม็ดที่เหลือเนี่ยก็คือยาหลอกหรือว่ายาที่มีฮอร์โมน ก็ทาน ครั้งแรกเนี่ยในการที่มีประจำเดือนครั้งแรก เริ่มทานจากตามลูกศรเลยแบบนี้ ทำตามลูกศรไปเรื่อยๆ ก็วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น แล้วก็ เวลาก็ให้ ทานเวลาเดียวกันอ่ะ ก็ทานไปเรื่อยๆจนหมดแผง ถ้าทานหมดแผงแล้วประจำเดือนยังไม่มาก็ให้ตรวจการตั้งครรภ์เลยทันที ก็แต่ว่าในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยที่ทานยาก็ ควรใช้การคุมกำเนิดชนิดอื่นร่วมด้วย เช่นการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ